สวัสดีนะครับผมอาจารย์ชัชวัส พรหมเมกาพัฒพยากรณ์จากช่องพารวยเรื่องของบริวารไม่ดีบุตรดื้อแก้ยังไงนะครับบุตรหรือบริวารเนี่ยในทางโหรเนี่ยเขาเชื่อมโยงถึงเรื่องเด็กซึ่งใกล้จะวันเด็กแล้วผมขออนุญาตกล่าวกับเรื่องเด็กก่อนนะครับเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจถึงที่มาและก็วิธีการแก้ว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่นะครับวันเด็กแห่งชาติเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยองค์กรสหประชาชาติได้นำปัญหาเรื่องเด็กมาหารือและได้มีการร่างปฏิญญาเกี่ยวกับเรื่องเด็กโดยเด็กในความหมายนี้คืออายุต่ำกว่า สิบแปด ปีโดยให้มีการกิจกรรมขึ้นเพื่อให้เห็นความสำคัญของเด็กโดยกิจกรรมนี้จะมีทุกวันจันทร์ของเดือนตุลาคมของทุกปีต่อมาในประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการจัดงานวันเด็กสาเหตุเพราะเดือนตุลาเป็นเดือนแห่งฤดูฝนไม่เหมาะแก่การจัดงานวันจันทร์เป็นวันที่รถติดพ่อแม่ไม่สะดวกที่จะพาบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมจึงมีการเปลี่ยนแปลงงานวันเด็กให้เป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราของทุกปีความเชื่อมโยงของเด็กเกี่ยวกับศาสตร์บ้านไหนที่มีผู้ใหญ่อยู่เยอะๆหรือมีคนที่มักป่วยบ่อยเขาจะแนะนำให้นำเด็ก สามถึงห้า ขวบมาเลี้ยงเพื่อเป็นการแก้ฮวงจุ้ยคนในบ้านมีสุขภาพดีก็หมายถึงเด็กมีการเคลื่อนไหวรวดเร็วอยู่ตลอดเวลาคนดูแลหรือผู้ใหญ่ก็ต้องเคลื่อนไหวเพื่อที่จะดูแลเด็กก็เหมือนการออกกำลังกายไปในตัวนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยวิธีการแก้เกี่ยวกับเรื่องเด็กเขาจะนิยมให้ไปทำบุญนะครับทำบุญอะไรก็ได้ใส่บาตรถวายสังฆทานหรือให้ทานคนแล้วก็อธิษฐานบุญเนี้ยให้ถึงเทพเทวดาที่ปกปักรักษาบุตรของข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนี้แล้วก็อธิษฐานขอให้บุตรของข้าพเจ้าเนี่ยว่านอนสอนง่ายไม่ดื้อรั้นนะครับส่วนใหญ่ที่ผมลองใช้มาก็ได้ผลดีส่วนการแก้เกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวารที่ไม่ค่อยดีไม่ซื่อสัตย์ไม่จงรักภักดีในทางศาสตร์เนี่ยเขาจะนิยมให้ไปปล่อยปลาเพราะปลาเป็นสัตว์ที่ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วก็เชื่อมโยงถึงการที่เก่าไปใหม่มาไม่ได้แปลว่าการไปปล่อยปลาแล้วลูกน้องคนที่ไม่ดีแล้วจะกลับมาดีไม่ใช่ก็คือคนไม่ดีจะออกไปจะได้คนดีเข้ามาแทนปลาจึงหมายถึงสัญลักษณ์ของการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วหรือจะมีวิธีแก้หนึ่งก็คือการทำบุญกับเด็กบริจาคเงินกับมูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าบ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนหรือแม้กระทั่งในงานวันเด็กเราสามารถไปเป็นเจ้าภาพแจกขนมเด็กสั่งไอศกรีมเป็นถังๆมาแจกเด็กแล้วก็อธิษฐานว่าขอให้เรามีบุญวาสนาเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารขอให้เราเจอลูกน้องบริวารที่ดีขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพารวยด้วยนะครับ